ต้มจืดตำลึงค่ะคุณผู้ชม ต้มจืดตำลึงใส่หมูลูกเงาะ นี่ค่ะเป็นลูกๆหน้าตาน่ากินไหมคะ วิธีทำง่ายๆค่ะคุณผู้ชม เราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำต้มจืดใบตำลึงหมูสับนะคะ เรามาหมักหมูกันก่อนเนาะ ใบตำลึงแม่เด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จะใส่กระเทียม พริกไทยไปตำก่อนนะคะ แม่จะใส่เกลือลงไปนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ เพื่อให้หมูมีรสชาตินะคะ โอเค จากนั้นจะใส่ผงปรุงรสนะคะ ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะคะ หรือใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ ใส่ไปช้อนน้อยๆก่อนเลย แล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย ตำส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก่อน นะคะ ตำเขาละเอียดแล้วก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ เยอะน้อยขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ แม่ใส่น้ำมันหอยนะ นี่ค่ะ ตำเขาให้เข้ากันก่อนนะ หรือใครจะมาคลุกเคล้าเอาช้อนทำในถ้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่ตำเครื่องอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตำในครกไปก็สะดวก จากนั้นนะคะ นี่ค่ะวุ้นเส้นนะคะ แม่แช่น้ำไว้วุ้นเส้น1ห่อ แช่น้ำให้เขานุ่มนะคะ จากนั้นก็มาตัดวุ้นเส้นใส่ไปในหมูนะคะ น้ำติดมานิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ หมูเราจะไม่กระด้างค่ะ ใส่วุ้นเส้นให้พอดีกับปริมาณของหมูนะคะ ไม่งั้นเขาจะปั้นยาก ที่เขาบอกว่าต้มจืดลูกเงาะอะไรเงี้ยค่ะคุณผู้ชม ก็คือเอาวุ้นเส้นมาใส่ในหมูสับ โอเค ได้ที่ดีอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวก็ไปเตรียม ปั้นเตรียมที่จะต้มกันเลยนะคะคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะ ต้มจืดนะจ๊ะ เราก็จะเจียวกระเทียมไว้รอก่อนเลยเนาะ เจียวกระเทียมใหม่ๆหอมๆไว้โรยหน้าต้มจืดของเรานะคะ แม่น้ำมันหมูใส่กระทะไว้เนาะ จากนั้นก็เอากระเทียมลงเลยค่ะ เจียวให้เหลืองหอมนะคะ กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ แต่ว่ายังตั้งในกระทะอยู่เนาะ คนไปเรื่อยๆอยู่คุณผู้ชม เดี๋ยวเขาจะเหลืองเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค กระเทียมเราได้แล้ว เราก็จะไปเตรียมต้มกันเลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เมย์ใส่คนอร์ไป1ก้อนค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยปลายช้อน น้ำเราเริ่มจะเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเมย์ก็จะปั้นหมูใส่ค่ะ นี่นะคะ ปั้นหมูเห็นเนาะ เราใช้มือชุบน้ำนะคะ ปั้นห่อวุ้นเส้นอยู่ข้างใน น้ำให้เดือดเบาๆพอค่ะ ค่อยๆหย่อนไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราอยากได้ลูกใหญ่เราก็ปั้นใหญ่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบใส่วุ้นเส้นเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ใส่วุ้นเส้นเขาก็จะนุ่มค่ะคุณผู้ชม ตอนที่ใส่หมูเนี่ยแนะนำว่าให้น้ำเดือดแค่น้อยๆพอนะคะ ไม่ต้องให้เขาเดือดพล่านแรง ไม่งั้นหมูเราจะไม่เป็นลูกเงาะ ไม่เป็นก้อนนะคะ ต้องใช้เวลาต้มนานนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาจะไม่สุกเพราะว่าแม่ปั้นค่อนข้างลูกใหญ่ ก็จะใส่จนหมดนะคะ แล้วก็ พอหมูเราสุกลอยขึ้นมาดีแล้วเนี่ย เราถึงใส่ตำลึงนะคะ แต่ว่าเราจะปรุงรสให้เรียบร้อยเลยเนาะ เดี๋ยวแม่ปั้นให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราถึง ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็รอให้เขาเดือดขึ้นมานะ ค่ะเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะคุณผู้ชม เมย์ใส่ผงชูรสนะ ใครไม่กินหรือแพ้ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ ต้มจืดไม่ต้องให้เค็มมากค่ะ รสชาติเอาตามที่ที่บ้านเราชอบเลย เนี่ยหมูเขาก็จะเริ่มลอยมาแล้วนะคะ รสชาติเยี่ยมเลยค่ะ ต้มจืดบ้านเมย์จะตัดน้ำตาลนิดนึงนะ ใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องตัดน้ำตาลนะคะ เพราะว่าตำลึงก็จะออกหวานอยู่แล้วค่ะ โอเค พอได้ที่ดีแล้วนะคะ หมูก็สุกดีแล้ว เนี่ยเห็นไหมหมูเราก็เริ่มลอยแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาลอยให้หมดก่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่ตำลึงกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราน้ำเดือดแรงนะคะ ตอนเราใส่หมูเนี่ยหมูเราก็จะแตกค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลูกเงาะสวยอย่างนี้เลยค่ะ โอเคแล้วเราก็จะใส่ตำลึงลงไปเลยนะคะ ขวดกระเทียมนี่ค่ะเห็นไหมคะ กระเทียมเราก็จะเหลืองสวยพอดีเลยค่ะ เพราะเราปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวให้ตำลึงสุกนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ต้มจืดตำลึงง่ายๆเลยคุณผู้ชม อันนี้สูตรที่หมูสับเราเป็นลูกเงาะนะคะ เดี๋ยวหลังทำต้มจืดตำลึงหมูบะช่อให้ดูเนาะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ไปเทใส่ถ้วยกันค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยพริกไทยนะคะ อีกนิดนึงเพื่อความหอม แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเลยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> พริกไทยฉุนมาก เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้มจืดของแม่เอ๋หน้าตาน่ากินไหมคะ ต้มจืดตำลึงนะคะ ใส่หมู สับเนาะ แต่ว่าเป็นหมูแม่เอ๋ทำแบบว่าหมูลูกเงาะนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ